สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอเชิญสดับฟังธรรมะ คำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชา สุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในหัวข้อ กายในกาย พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญบุคคลที่เป็นอิสระ ไม่รับทั้งดี ไม่รับทั้งชั่ว เพราะทั้งดีและชั่วเป็นเรื่องของโลก เมื่อเป็นเรื่องของโลก มันเป็นอารมณ์ ถ้าหวั่นไหวไปตามอารมณ์ ใจเรามันก็เป็นโลก คลำโลกอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกว่าไม่รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์มันก็ยิ่งกำเริบขึ้นมาเท่านั้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว ก็จะรู้ว่าเรายังไม่ชนะใจตัวเอง เรายังชอบเอาชนะคนอื่น มันก็แพ้ตัวเองเท่านั้น แต่ถ้าเราเอาชนะตัวเอง มันก็จะชนะทั้งตัวเอง ชนะทั้งคนอื่น ชนะทั้งอารมณ์ ชนะทั้งรูป ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งรส ทั้งโผฏฐัพพะ เป็นอันว่าชนะทั้งหมด คำว่าโผฏฐัพพะ ก็คือสิ่งที่มาถูกต้องกาย คือสิ่งเย็น ร้อน อ่อน แข็ง หยาบ หรือละเอียด อันนี้พูดถึงเรื่องภายนอกมันเป็นอย่างนั้น แต่เรื่องภายนอกมันก็ทำให้มาเป็นเรื่องภายในด้วย บางคนก็รู้แต่ภายนอกไม่รู้ภายใน เช่นท่านพูดคำคำหนึ่งว่าให้เป็นกายในกาย ให้รู้กายแล้วก็ยังไม่พอ ให้รู้กายในกายอีก ให้พิจารณากายที่เห็นข้างนอกอย่างนี้ เด็กๆมันก็เห็นได้ สัตว์ทั้งหลายมันก็เห็นได้ มันไม่ยาก พอเห็นแล้วมันติด เห็นแล้วมันก็ไม่รู้ เห็นแล้วมันก็ตะคุบตะคุบ แล้วมันก็กัดเรา เท่านั้นแหละ มันเป็นเสียอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงให้พิจารณากายในกาย อะไรที่มีในกาย ก็ค้นหาดูว่ามีอะไรในกาย ให้เห็นว่าของในกายนี้ มันมีอะไรอยู่บ้าง ที่เราเห็นกายภายนอกนั้น มันไม่ชัดเจน เห็นผม เห็นขน เห็นเล็บ เห็นอะไรทั้งหลาย ก็มีแต่ของที่สะสวยไปทั้งนั้น มันเป็นเครื่องย้อมใจเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงคิดเห็นไม่ชัด เห็นกายก็ไม่ชัด ท่านจึงให้มองข้างในให้เห็นภายในกาย แล้วก็ต้องมองเข้าไปอีกว่า กายที่อยู่ในกายนี้มีอะไรอยู่บ้าง ที่กายเนื้อกายหนังนี้มีอยู่อย่างนี้ ในกายนั้นมีอะไรบ้าง พิจารณาดูให้แยบคาย เราก็จะเห็นว่าในกายนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างสารพัด ค้นเข้าไปดูแล้วก็แปลกใจทั้งนั้น เพราะแม้แต่ของที่อยู่ในตัวของเรา เราไม่เคยเห็นเลย แต่เราก็เดินก็อุ้มมันไป แต่เรายังไม่รู้จักมันเลยว่ามันเป็นอะไร เป็นอย่างไร เหมือนเรารับของฝากเขามา เขาเอาห่ออะไรให้เรา เราก็ไม่รู้จับใส่ตะกร้าเดินมาเลย ไม่ได้เปิด เมื่อไปเปิดดู แล้วจึงเห็นมีแต่อสรพิษทั้งนั้น กายเรานี้ก็เหมือนกัน เราเห็นแต่เปลือกนอก เราก็เห็นว่าฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดไลค์ กระดิ่ง แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง